สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ทำรถ RC เพิ่มโหมดอัตโนมัติครับ คลิปนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ เราจะมาทดลองเขียนโปรแกรมให้บอร์ด Arduino เนี่ยไปควบคุมรถ RC กันครับ ซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนชุด control ของรถ RC ไว้แล้วครับ เพื่อจะได้ต่อใช้งานร่วมกับบอร์ด Arduino ได้นั่นเองครับ ไปเริ่มทำกันเลยครับ เราจะใช้ขาสัญญาณดิจิตอลสองขาของบอร์ด Arduino นะครับ เพื่อไปควบคุม อี เอส ซี แล้วก็ Servo ครับ ส่วนไฟเลี้ยงบอร์ด Arduino ห้า โวลต์นะครับ เราสามารถใช้ไฟจากตัว อี เอส ซี ได้เลยครับ ไปต่อสายกันเลยครับ เดี๋ยวเราถอด Receiver ออกไปก่อนนะครับ ในตอนที่สองนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ สายมันก็จะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงนิดนึงนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมกันหน่อยครับ ในส่วนของโปรแกรมก็เขียนไม่ยากนะครับ นำโค้ด library ของ Servo เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการเลี้ยวนะครับ เป็น Servo อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นองศาได้เลยนะครับ ส่วนการ control อี เอส ซี นะครับ ก็ใช้ค่าตามนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดโค้ดไปลองดูกันได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วครับ ส่วนในการทดสอบนี้ผมได้เขียนโปรแกรมให้ลอง control รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เดินหน้าถอยหลังตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราอัปโหลดโปรแกรมแล้วก็ไปดูผลลัพธ์กันเลยครับโอเคเลยครับเพื่อนๆ สามารถทำงานได้ตามโปรแกรมเลยครับ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาลองเขียนโปรแกรมให้รถ RC เนี่ยวิ่งเข้าจอดเองอัตโนมัติกันดูครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม